หลังจากตอนที่แล้ว พี่นานาได้นำครึ่งแรกของร้อยอันดับเกร็ดน่ารู้จากหนังดังมาเล่าให้ทุกคนฟัง วันนี้เราจะมาสานต่ออีกครึ่งหลังที่เหลือกันค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า
It's showtime.
หนึ่งร้อย อันดับเกร็ดน่ารู้จากหนังดัง อันดับที่ ห้าสิบ ในภาพยนตร์แอคชั่นสุดมัน เรื่อง Olympus Has Fallen เดิมทีบทท่านผู้หญิงหมายเลขหนึ่ง ภรรยาของประธานาธิบดีถูกวางให้วิโนนาไรเดอร์มารับบท แต่สุดท้ายก็ได้แอชลีย์จัดมารับบทนี้แทน อันดับที่ สี่สิบเก้า ภาพยนตร์เรื่องแรมโบ้ภาคสี่ที่ออกฉายในปี สองพันแปด นั้น เป็นภาคแรกในหนังชุดนี้ที่พระเอกกล้ามโตซิลเวสเตอร์สตอลโลนลงมือกำกับด้วยตัวเอง ซึ่งภาคก่อนๆเขารับหน้าที่เพียงเขียนบทร่วมเท่านั้น อันดับที่ สี่สิบแปด ในภาพยนตร์แอคชั่นเรื่อง Ninja Assassin ที่นำแสดงโดยนักร้องชื่อดังของเกาหลี ชองจีฮุน หรือเรนนั้น จะมีฉากสตันท์ที่ต้องใช้ศิลปะการต่อสู้แบบนินจา เรนจึงต้องเข้าเรียนการใช้อาวุธ และต่อสู้แบบนินจาถึง หก เดือน อีกทั้งยังต้องควบคุมน้ำหนักด้วยการกินแค่อกไก่และผักต้มเท่านั้น ซึ่งผลสรุปที่ได้คือรูปร่างที่สวยงาม อัดแน่นไปด้วยมัดกล้าม กระชากใจสาวๆและหนุ่มๆ แบบที่เห็นในหนังนั่นแหละ อันดับที่ สี่สิบเจ็ด เดิมทีผู้กำกับทิม เบอร์ตัน สนใจจะนำ comic สุด dark เรื่อง Watchmen มาสร้างเป็นภาพยนตร์ โดยให้ดาราคู่บุญอย่าง จอห์นนี่ เดปป์ มารับบท The Comedian แต่คิวงานของเบอร์ตันกลับแน่นเอียด เพราะต้องกำกับหนังเรื่อง Sweeney Todd และเตรียมงานสร้าง Alice in Wonderland โปรเจกต์นี้จึงถูกส่งต่อไปให้ผู้กำกับบ้าพลัง อย่างแซ็ก สไนเดอร์แทน อันดับที่ สี่สิบหก พระเอกรูปหล่อขวัญใจสาวๆ อย่างเซบาสเตียน สแตน ที่ต้องมารับบทบักกี้ คู่หูของกัปตันอเมริกาในภาพยนตร์เรื่องกัปตันอเมริกา The First Avengers ต้องทำการบ้านก่อนจะมารับบทนี้ ด้วยการนำสารคดี หนังสือและภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองมาดู อันดับที่ สี่สิบห้า เดิมทีบทตัวร้ายในหนังเรื่อง Fast and Furious หก อย่างโอเวนชอว์นั้นถูกวางให้พระเอกนักบู๊เจสัน สเตแทมมาแสดงนำ แต่เจสันยังติดคิวถ่ายหนังเรื่อง Parker จึงขอถอนตัว และหนังก็ได้ลุค อีแวนมารับบทนี้แทน สุดท้ายวินดีเซลก็ยังไม่ลดละความพยายาม ตื้อจนได้คิวว่างของเจสัน และเขียนบทให้เขาเป็นพี่ชายสุดเทพเด็กชอ ที่จะมาล้างแค้นให้น้องชายในหนังภาคเจ็ดและภาคแปด อันดับที่ สี่สิบสี่ พระเอกผิวสีสุดฮา คริส ทักเกอร์ รับบทนำคู่กับเฉินหลง ในหนัง Rush Hour ภาคหนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หลังจากนั้นเขาก็ไม่รับงานใดๆเลย จนปี สองพันหนึ่ง ทักเกอร์ก็กลับมาเล่น Rush Hour ภาคสอง และเช่นเคย เขายังคงไม่รับงานใดๆ จนปี สองพันเจ็ด ทักเกอร์ก็ยอมกลับมารับบทคาร์เตอร์อีกครั้งในหนังภาคสาม ช่างเป็นคนที่เข้าใจยากจริงๆ
Thank you หลายเด้อ sister
บ่เป็นหยังดอกบักหำแหล
อันดับที่ สี่สิบสาม ในภาพยนตร์ฟิล์มนัวสุดแนวของผู้กำกับโรเบิร์ต โรดริเกซ เรื่อง Sin City A Dame to Kill For นักแสดงสาวสุดเซ็กซี่อย่างอีวากรีนจะต้องรับบทเอวา หญิงร้ายที่หักอกเดอะไวท์ไปคบกับเศรษฐีใหญ่เดเมียน ที่นำแสดงโดยมาร์ตัน โชแคส ซึ่งในชีวิตจริง อีวาและมาร์ตันเคยคบหาดูใจกันในช่วงปี สองพันห้า ถึงปี สองพันเก้า อันดับที่ สี่สิบสอง นักแสดงสาวชาวจีน ลีปิงปิง ต้องถอนตัวจากบทเอดา วอง ในภาพยนตร์ภาคสุดท้าย Resident Evil The Final Chapter เพราะติดคิวงานถ่ายทำหนังเรื่องหนึ่งในจีน อันดับที่ สี่สิบเอ็ด เดิมทีพระเอกโทบี้แม็กไกวร์ถูกวางให้มารับบทนักเขียนหนุ่มผู้หาแรงบันดาลใจในภาพยนตร์เรื่อง Life of Pi แต่ผู้กำกับอังลีบอกว่าโทบี้เป็นดาราดังเกินไป และอาจทำให้หนังถูกเบี่ยงเบนความสนใจ จึงให้เรฟ สปอลมารับบทนี้แทน อันดับที่ สี่สิบ หลังจากที่โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ได้ตอบปฏิเสธบทนำในภาพยนตร์เรื่อง Gravity ก็มีรายชื่อนักแสดงมากมายที่ถูกเสนอให้มารับบทนี้ เช่น แดเนียล เครก ทอม แฮงค์ ทอม ครูซ แฮร์ริสัน ฟอร์ด เควิน คอสเนอร์ แดนเชล วอชิงตัน และบรูซ วิลลิส แต่สุดท้าย จอร์จ คลูนีย์ก็ได้รับบทนี้ไป อันดับที่ สามสิบเก้า ผู้กำกับโจส พาดิล่า และพระเอกโจเอล คินนาแมน พยายามอย่างมากที่จะทำให้สตูดิโอยอมจัดจำหน่ายหนังเรื่อง RoboCop ฉบับใหม่ในเรท อาร์ เพื่อเอาใจผู้ชมวัยผู้ใหญ่และแฟนหนังชุดนี้ แต่สุดท้ายทางผู้บริหารกังวลว่าทุนสร้างของหนังนั้นสูงเกินไปที่จะเสี่ยง จึงสั่งให้โจสตัดหนังให้ได้เรท พี จี สิบสาม เพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมายที่กว้างขึ้น แต่ผลที่ได้คือหนังทำเงินไปเพียง ห้าสิบแปด ล้านเหรียญ จากทุนสร้าง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ผิดกับเวอร์ชันต้นฉบับที่รุนแรงจริงจังระดับเรท อาร์ แต่สามารถทำรายได้ไปถึง ห้าสิบสาม ล้านเหรียญ จากทุนสร้างเพียง สิบสาม ล้านเหรียญเท่านั้น อันดับที่ สามสิบแปด ในภาพยนตร์แอคชั่นสุดมันเรื่องจอห์นวิก พระเอกเคียนูรีฟ แสดงบทสตันท์เองถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนัง สุดยอดไหมล่ะ อันดับที่ สามสิบเจ็ด จิมแคร์รีในบทซุปเปอร์ฮีโร่สุดเกรียน กัปตันจอมโหดในหนังภาคต่อเรื่อง Kick-Ass ภาค สอง ปรากฏตัวในหนังเพียง เจ็ด นาที สี่สิบห้า วินาทีเท่านั้น อันดับที่ สามสิบหก ผู้กำกับกิลเลโม เดลโทโร เป็นสาวกก็อดซิลล่าตัวพ่อ และอยากจะลงมือกำกับหนังก็อดซิลล่าเวอร์ชั่นใหม่ด้วยตัวเอง แต่เขาดันติดภารกิจอยู่กับลาฮุนเยเกอร์ในหนัง Pacific Rim หน้าที่กำกับจึงตกเป็นของแกเรต เอ็ดเวิร์ด อันดับที่ สามสิบห้า ภาพยนตร์เรื่อง Deadpool ไม่ได้เป็นหนังที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนเรื่องแรกของพระเอกหนุ่มไรอันเรโน โดยก่อนหน้านี้เขาเคยรับบทฮันนิบาลนักล่าแวมไพร์ใน Blade Trinity วาลวิลสันใน X-Men Origin Wolverine ฮาว จอร์แดนใน Green Lantern และนิก วอลเกอร์ใน อาร์ ไอ พี ดี อันดับที่ สามสิบสี่ Deadpool เป็นหนังซุปเปอร์ฮีโร่มาเวลในจักรวาล X-Men เรื่องแรกที่ได้เรท R นั่นแปลว่าเราจะได้เห็นบุคลิกสุดกวนบาทา คำหยาบ และซากชิ้นส่วนที่ปลิวว่อนแบบในคอมิกอย่างแน่นอน อันดับที่ สามสิบสาม มอเตอร์ไซค์ที่พระเอกคริสแพรตใช้ในหนังเรื่อง Jurassic World สร้างโดย Triumph หนึ่งในบริษัทผลิตรถมอเตอร์ไซค์รายใหญ่ของโลก และเมื่อหนังปิดกล้อง มอเตอร์ไซค์คันนั้นก็ถูกยกเป็นของขวัญให้กับคริส อันดับที่ สามสิบสอง พระเอกวัยเก๋าอย่างไมเคิลดักลาสให้สัมภาษณ์ว่าการที่เขามารับบทแฮงค์ พิมในหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่อง Ant-Man นั้น เพราะว่าลูกๆของเขาอยากเห็นพ่อในหนังของ Marvel Comics อันดับที่ สามสิบเอ็ด ภาพยนตร์แอคชั่นไอเดียแหวกแนวที่ใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่ง เรื่อง Hardcore ใช้กล้อง action cam อย่าง GoPro Hero สาม Black Edition ถ่ายทำเกือบทั้งเรื่อง และผู้กำกับอิลยาเนชูเลอร์ ก็ถูกเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง บิ๊กติง ดอท คอม ยกให้เป็นเควนติน ทารันติโนคนต่อไป อันดับที่ สามสิบ ภาพยนตร์ไซไฟเรื่องใหม่ของผู้กำกับริดลีย์ สกอตอย่าง The Martian ใช้เวลาถ่ายทำเพียงแค่ เจ็ดสิบ วัน โดยยกกองไปถ่ายกันที่ทะเลทรายวาดิรัม ในประเทศจอร์แดน ที่เคยถูกใช้ถ่ายทำหนังเกี่ยวกับดวงจันทร์ เรื่อง Red Planet ในปี สองพัน อันดับที่ ยี่สิบเก้า ภาพยนตร์แอคชั่นสุดระห่ำของอินโดนีเซีย เรื่อง The Raid ภาคแรก นักแสดงทุกคนที่เล่นเป็นหน่วยสวาทต้องเข้าฝึกร่วมกับหน่วยรบพิเศษโคปัสกาของอินโดนีเซีย เพื่อเรียนรู้ทักษะการใช้อาวุธ การเคลื่อนขบวน และการใช้สัญลักษณ์มือ อันดับที่ ยี่สิบแปด ภาพยนตร์ภาคต่อ เรื่อง Thor The Dark World คือหนังทุนสร้างสูงอันดับที่ สิบสอง ของปี สองพันสิบสาม อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ในหนังภาคต่อสุดมันของผู้กำกับจอร์จ มิลเลอร์ เรื่อง Mad Max Fury Road มีตัวละครตายทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ ศพ อันดับที่ ยี่สิบหก ในหนังเรื่อง Guardian of the Galaxy นั้น วินดีเซล พระเอกกล้ามใหญ่ ขวัญใจใครหลายคน ต้องพากย์ซ่อมบทพูด I am Groot มากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง อันดับที่ ยี่สิบห้า ในภาพยนตร์แอคชั่นสุดระทึกอย่าง Sicario ที่นำแสดงโดย เอมิลี่ บลันต์ และเบเนซิโอ เดลเทโรนั้น คำว่า Sicario มาจากภาษาละติน Sicarius ที่แปลว่าชายผู้ใช้กริช ซึ่งใช้เรียกเหล่านักฆ่าชาวยิวที่ซ่อนมีดสั้นหรือกริชไว้ในเสื้อคลุม และในภาษาสเปนกับอิตาลีหมายถึงนักฆ่า อันดับที่ ยี่สิบสี่ ในภาพยนตร์ระทึกขวัญอย่างเอเวอเรสต์นั้น เดิมทีถูกวางให้คริสเตนเบลมารับบทร็อบฮอลแต่เบลคิวไม่ว่างจึงได้เจสันคลาร์กมารับบทนี้แทน ซึ่งก่อนหน้านี้เจสันก็รับบทจอห์นคอนเนอร์แทนเบลไปแล้วในหนัง Terminator Genisys อันดับที่ ยี่สิบสาม ในภาพยนตร์แอคชั่นมันเลือดสาดที่ดัดแปลงมาจาก comic ชื่อดังอย่าง Dredd พระเอกของเรื่องอย่างคาร์ล เออร์บัน แทบไม่ได้ถอดหมวกออกเลยตลอดทั้งเรื่อง ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร และยังบอกอีกว่าเพื่อให้แฟนๆ comic ถูกใจ แค่ใส่หมวกทั้งเรื่องทำไมจะทำไม่ได้ อีกทั้งยังลงทุนเล่นฉากขี่มอเตอร์ไซค์ผาดโผนด้วยตัวเองอีกด้วย คนอะไรเท่จริงๆ
I said, hot shot.
อันดับที่ ยี่สิบสอง ในภาพยนตร์แอคชั่นสายลับสุดเนียบอย่าง Kingsman The Secret Service นั้น พระเอกรุ่นใหญ่ขวัญใจสาวๆ อย่างโคลินเฟิร์สต้องเข้าฝึกการใช้อาวุธและศิลปะการต่อสู้นานถึง หก เดือน อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ในภาคต่อของหนังเรื่อง สามร้อย อย่าง Rise of an Empire นักแสดงสาวที่รับบทราชินีของเหล่าสปาร์ตันอย่างลีน่า เฮดดี้ กลับมาเล่นบทเดิมของเธอโดยใช้เวลาถ่ายทำฉากเหล่านั้นเพียง สิบ วัน อันดับที่ ยี่สิบ ในหนังตลกเรื่องเท็ดภาคสอง เสียงริงโทนโทรศัพท์มือถือของจอห์นที่นำแสดงโดยมาร์ควอลเบิร์ก คือเพลงเปิดซีรีส์เรื่อง Knight Rider
Knight Rider.
อันดับที่ สิบเก้า ในแอนิเมชันเรื่อง Big Hero ซิกซ์ ชุด super suit ของเจ้าเบย์แม็กซ์ถูกออกแบบโดยใช้หมวกของไอรอนแมนเป็นต้นฉบับ อันดับที่ สิบแปด ในหนังสยองขวัญเรื่องใหม่ของผู้กำกับอีไลรอธ Knock Knock ที่นำแสดงโดยเคียนูรีฟนั้น บทหนึ่งในสาวแสบ แสดงโดยลอเรนซา อิโซ ภรรยาของอีไลรอธ ที่ปิ๊งกันในระหว่างถ่ายทำหนัง The Green Inferno อันดับที่ สิบเจ็ด พระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างอเล็กซานเดอร์ ลุควิก แสดงนำในหนังสยองขวัญกึ่งตลกเรื่อง The Final Girls และยังแสดงนำในหนังสยองขวัญที่ชื่อคล้ายกันอย่าง Final Girl อีกด้วย อันดับที่ สิบหก ในหนังซอมบี้เรื่องคูตี้ ภาพที่ใช้ในตอนต้นของหนังเป็นภาพวัยเด็กจริงๆของเอลิจา วูด อันดับที่ สิบห้า ในเวอร์ชันรีบูตของหนังนิ้วเขมือบ A Nightmare on Elm Street เสื้อสเวตเตอร์ของเฟรดดี้ ครูเกอร์ ถักโดยจูดี้ กาแฮม ผู้ที่เคยถักมันมาแล้วในหนังนิ้วเขมือบภาคแรก อันดับที่ สิบสี่ หากรวมเวอร์ชั่นปี สองพันเก้า หนัง Friday the thirteenth หรือศุกร์สิบสามฝันหวาน จะมีจำนวนเหยื่อของเจสันวอร์ฮีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน อันดับที่ สิบสาม หนังแอคชั่นมันระเบิดของผู้กำกับไซมอนเวสที่นำแสดงโดยนิโคลัสเคจ เรื่อง Con Air ได้แรงบันดาลใจมาจากข่าวในหนังสือพิมพ์ เรื่องการขนย้ายนักโทษโดยเครื่องบิน
I said, put the bunny back in the box.
อันดับที่ สิบสอง มาร์ค วอลเบิร์ก ให้สัมภาษณ์ว่าภาพยนตร์สงครามที่สร้างจากเรื่องจริงอย่าง Lone Survivor เป็นผลงานที่เขาภูมิใจมากที่สุด อันดับที่ สิบเอ็ด หนังแอคชั่นสุดมันแบบมีสไตล์ เรื่อง Equalizer สร้างจากทีวีซีรีส์ชื่อเดียวกันที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โดยมีรัสเซลโครว์เป็นตัวเลือกแรกให้มารับบทโรเบิร์ตแมคคอล แต่สุดท้ายแดนเชลวอชิงตันก็ได้บทนี้ไปครอง อันดับที่ สิบ หนังเต้นสุดฮอตอย่าง Step Up ภาคแรกลงทุนไปเพียง สิบสอง ล้านเหรียญ และสามารถถอนทุนคืนได้ตั้งแต่สัปดาห์แรกที่หนังเข้าฉาย ก่อนจะปิดรายได้ทั่วโลกไปอย่างงดงามที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านเหรียญ อันดับที่ เก้า ภาพยนตร์ที่เว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ให้คะแนนสูงสุดคือ The Shawshank Redemption และ The Godfather ภาคแรก โดยให้คะแนน เก้าจุดสอง เต็ม สิบ อันดับที่ แปด ในภาพยนตร์เรื่อง Speed ภาคแรก เคียนูรีฟ เล่นฉากเสี่ยงตายเองถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ เจ็ด ก่อนจะเป็นทอมแฮงค์ ฟอเรสต์ กัมป์ ถูกเสนอให้บิลเมอร์เร่และจอห์นทราโวลตา แต่พวกเขากลับปฏิเสธ ต่อมาภายหลัง ทราโวลตา ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขารู้สึกเสียใจมากที่ปฏิเสธบทนี้ไป อันดับที่ หก The Lion King เป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงที่สุดของโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ อันดับที่ ห้า บรูซ วิลลิส ใช้เวลาถ่ายทำฉากของเขาในหนังเรื่อง Pulp Fiction เพียง สิบแปด วัน อันดับที่ สี่ ฮีท เลดเจอร์ จอช ฮาร์ตเนต และแอชตัน คูเชอร์ ได้ไปแคสบทพระเอกในหนังวัยรุ่นชื่อดังอย่าง Ten Things I Hate About You แต่สุดท้าย ฮีท เลดเจอร์ ก็เป็นม้ามืดที่ชิงบทนี้มาได้ และเฉิดฉายจนโด่งดังในที่สุด อันดับที่ สาม ก่อนจะเป็นอัลปาชิโน บทนำในภาพยนตร์เรื่อง Scarface ถูกวางให้โรเบิร์ต เดอนีโร มาแสดงนำ อันดับที่ สอง ในภาพยนตร์ที่ดัดแปลงจากหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นชื่อดัง เรื่อง Guyver Dark Hero ผู้รับบทเป็นชอน บาร์เกอร์ ตัวเอกของเรื่องคือเดวิด เฮเตอร์ นักพากย์เกมชื่อดังที่มีผลงานอย่าง Metal Gear และ Star Wars Old Republic อันดับที่ หนึ่ง จอห์นนี่ยังบอส ผู้ให้เสียงพากย์เป็นคาเนดะในภาพยนตร์การ์ตูนชื่อดัง อากิระ คือนักแสดงที่รับบทเป็น Black Ranger ในภาพยนตร์เรื่อง Mighty Morphin Power Ranger อย่าลืมกด Subscribe Like แชร์ และคอมเมนต์ติชม เพื่อให้รายการ Geek Popcorn เป็นหนึ่งในใจคุณด้วยนะคะ